เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับสอนโดย SOONTHON PHIMSEN กำหนดให้แบตเตอรี่นะมี EMF เป็น 12 โวลต์นะครับและความต้านทานภายในเป็น 5 โอห์มถ้าต่อ ประจุ 1 คูลอมป์เคลื่อนที่ผ่านแบตเตอรี่นี้ นะครับ ถ้าประจุไฟฟ้าบวก 1 คูลอมป์เคลื่อนที่ผ่าน แบตเตอรี่นี้นะถามว่าประจุไฟฟ้าจะมีพลังงาน ไฟฟ้ากี่จูล นะครับ ก็คือยังไงนะสมมุติเรามีแบตเตอรี่ นะ มีแบตเตอรี่อยู่ ปึ๊บเนี่ยแบตเตอรี่ก็ ประมาณนี้นะ แล้วก็มีความต้านทานภายในนี้ ทั้งกรอบสี่เหลี่ยมเนี้ยคือแบตเตอรี่นะครับ ทีเนี้ยแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะขับเคลื่อนประจุให้เคลื่อนที่ได้ถูกไหมทีเนี้ยเขาบอกว่าถ้าประจุบวก1ไมโครคูลอมเนี่ยเคลื่อนที่ อันเนื่องมาจากแบตเตอรี่อันเนี้ยนะครับมันจะทำให้ประจุบวก1ไมโครคูลอมเนี่ย เคลื่อนที่โดยมีพลังงานไฟฟ้ากี่จูล นะจะมีพลังงานไฟฟ้ากี่จูลนะสมมติประจุบวก Q ตรงเนี้ยเคลื่อนที่ไป นะมันเป็นบวก1คูลอม นะจะเคลื่อนที่ไปด้วยพลังงานไฟฟ้ากี่จูล นะครับ ก็พลังงานไฟฟ้าเราคำนวณได้ไงครับ ก็คำนวณได้จากสูตร คือพลังงานไฟฟ้าใช่ไหม มันหาได้จากอะไรเอา EMF นะครับมาคูณกับ E นะมาคูณกับประจุ นะครับก็คือเอา Q มาคูณกับ EMF นะก็จะได้เป็นพลังงานไฟฟ้า เนี่ยเขาบอกว่าประจุมัน1ใช่ไหม EMF มัน12เราก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับก็จะได้เป็น12จูลนั่นเอง โอเคนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ12จูล